อันนี้เป็น
พ่อแม่พี่น้องผู้ใดมีเฟซมีไลน์ก็ส่งให้กัน แบ่งปันกันไป
พี่น้องชาวบ้านเจียด วัดโพธิ์พฤกษาราม กำลังจุดธูปเทียน
เผยแพร่ร่วมกัน
ตรงถาดอาหารการกินที่สิไปเจดีย์ของผู้วายชนม์ ในบุญข้าวประดับดินช่วง 5 ทุ่มถึง 6 ทุ่มมื้อนี้ ก่อนสิไปธาตุ พระอาจารย์ได้พานำพาพี่น้องรับศีลรับพร ก่อนจั่งสิไปหน้าเจดีย์ของแต่ละคนละคน เดี๋ยวนี้จุดเทียนงามพี่น้อง งามอีหลี งาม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  สวยๆ พี่น้องก็มาหลายครับ เต็มเกือบ 50 60 คน เกือบ 100 คนก็ว่าได้
เนาะครับ เรียบร้อยก็ส่งสัญญาณเด้อ ขอให้พ่อพี่น้องน้อมจิตน้อมใจ เตรียมกรวดน้ำ จะ